สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิม สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นั้นก็เช่นเคยนะครับผมจะมาขอทำการ review การ์ดไฟ vanguard ภาษาไทย โดยในวันนี้นะครับผมมาพร้อมกับชุดนี้เลยครับผม Cardfight Vanguard TD 06 ของภาค G นะครับผมในชื่อชุดภาษาอังกฤษที่ว่า Rallying Call of the Interspectral Dragon นะครับผมซึ่งมันเป็นชื่อที่ฟังแล้วดูไม่พิสมัยเลย งั้นเดี๋ยวขออ่านชื่อภาษาญี่ปุ่นดีกว่า ตรงนี้มันมีพอดีมันมีคาตาคานะไอฮิรางานะเขียนไว้นะครับผม ชื่อชุดนี้แบบภาษาญี่ปุ่นนั้นก็คือ Meido of ไม่ใช่ of no Meido no Jigen Ryu นะครับผมพอดี of กับ no มันคล้ายๆกันอ่ะขออีกทีหนึ่ง Meido no Jigen Ryu นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าก็จะเป็น TD ของ clan Gear Chronicle นั่นเอง อันนี้อยู่ในชุดรหัสที่ว่า VGT-G-TD06 ภาค 6 ชุดที่ 1 หรือพูดง่ายก็คือมันเป็นของภาคที่6 Cardfight Vanguard G Geass Crisis นะครับผมไอ้จริงๆ ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสับสนนิดนึงตรงที่ว่าในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันเขียนว่า Geass นะครับผมเป็นคาตาคานะ แต่พอไปเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันเขียน GIRS ซึ่งออกเสียงว่า girls อะไรก็ไม่รู้ ในนั้นยังไงเราคงต้องขอยึดตามฉบับญี่ปุ่น ขอเรียกมันว่า Geass Crisis นะครับผม จริงๆ ตอนแรกพี่ชินเข้าใจว่ามันคือ Girl Crisis ผู้หญิงลำบากแล้วอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่ มันคือ Geass Crisis นะครับผม ซึ่งชุดนี้นั้นถ้าเกิดใครเห็นหน้ากล่อง ตอนแรกจะตกใจว่า เฮ้ยโคโนเจ็ตร่างใหม่เปล่าเปล่าไม่ใช่ ตัวเดิม skill เดิม เพิ่มเติมคือรูปใหม่เท่านั้นนะครับผมนั่นเนี่ยมันไม่ใช่โคโนเจ็ตดราก้อนร่างใหม่แต่อย่างใดร่างใหม่มันยังไม่มา เดี๋ยวโคโนเจ็ตมันมีร่างใหม่แน่นอนในอนาคตภาคต่อๆไปนะครับผมคุณจะเห็นการย้อมแมวโคโนเจ็ตเต็มไปหมดเลยเอะก็จะโคโนเจ็ตเจ็ตเจ็ตเต็มไปหมดเลยนะครับผมไม่รู้จะเจ็ตแมวเอ้ยไม่ใช่ไม่รู้จะเจ็ตอะไรกันนักหนานะครับผมแต่แน่นอนว่าความเก่งความเป็น meta นั้นยังคงอยู่แน่นอนนะครับผมนั่นเนี่ยใครก็ตามที่เล่น clan Gear Chronicle หรือว่ากำลังเพิ่งจะเริ่มเล่น Cardfight Vanguard ไม่รู้ว่าอยากจะเริ่มชุดไหนดี ผมแนะนำชุดนี้เป็น TD ที่เก่งที่สุดที่เคยเห็นมา ผมไม่เคยเห็น TD ชุดไหนเก่งขนาดนี้มาก่อนนะครับผมการ์ดข้างในมันดีมากจริงๆ นอกจากนี้นะครับผมในชุดนี้นั้นเนี่ยมันมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ของ Gear Chronicle นั่นคือฟีเจอร์ Time Leap นั่นเอง Time นี่แปลว่าอะไร Time แปลว่าเวลาใช่ไหมครับ Leap ก็จะเป็นเร่งรีบมั้ง คือเวลาที่เราเร่งเร่งรีบด่วนรีบไม่ใช่ Time Leap มันเป็นเรื่องของการแบบเหมือนกับไปอนาคต หรือว่าก็ย้อนกลับอะไรพวกนี้นะครับผม ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดู skill กันละกัน ถ้ายังไงอยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรใช่ไหมครับ ถ้าอยากจะรู้แล้วก็ไม่ให้ดูรอไป 5 นาทีไม่ได้ ต้องให้ดูนะครับผม ถ้าอยากจะดูแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการแพะเอ้ย แกะกันเลยดีกว่าว่าในชุดนี้นั้นมีอะไรมาบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยพรีเซนเตอร์หน้ากล่องยังคงเป็นเฮียชินโดโคโรโนเช่นเคยนะครับผม บอกตรงว่าเริ่มเบื่อหน้าเองแล้วนะครับผมถ้ายังไงชุดหน้าขอคนอื่นนะจ๊ะ แน่นอนครับผมว่าตัวเอกหน้ากล่องของเขายังคงเป็นโคโรโนเจ็ตดราก้อนเช่นเคยนะครับผม หน้าตาใหม่แต่ชื่อเดิม skill เดิมนะครับ เนื่องจากเป็น TD นะครับผมแน่นอนว่าก็จะมีแต่ clan เกลียน clan เกียร์อย่างเดียวเลย ไม่ใช่ clan เกลียนนะครับผมถึงมันจะเกลียนจริงๆก็เถอะ มีแต่ clan Gear Chronicle อย่างเดียวเลย52ใบนะครับผม และในชุดนี้เนี่ยมันจะมีการ์ดฟลอยซึ่งสุ่มมาใน 4 ใบที่เขาเขียนมาในเว็บให้นะครับผม แล้วก็มี การ์ดจาก FC01 G FC01 ให้ด้วย ถ้ามีอยากรู้มีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่านะครับผม โอเค แกะมาแล้ว ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวคงต้องขอ review เริ่มจากเกรด0ก่อนนะครับผม กับใบแรกนะครับผมโคโรโนดรันซึ่งเป็นตัวเริ่มตัวใหม่ที่มี skill ดีมากนะครับผมกับ skill Time Leap นั่นเอง เดี๋ยว Time Leap คืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเริ่มใหม่ที่เอามาใช้แทนตัวเก่าได้เลย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มที่ดีมากสำหรับคนที่เล่นเกียร์สาย Time Leap ตัวนี้คือขาดไม่ได้นะครับผมขาดเธอเหมือนขาดใจให้มา1ใบนะจ๊ะ และก็จะมี Stand Trigger นะครับผม One Two Punch Drago Kid นะครับผมให้มา2ใบ และก็จะมี Stand Trigger อีกแบบหนึ่งนะครับผมกับ Gear Cat ผู้ขบฟันเฟืองคือมันคืออาการขบของแมวที่แบบเอาฟันขัดเคี้ยวฟันไปกัดอะไรเงี้ยมันกำลังขบฟันเฟืองอยู่นะครับผม ก็ให้มาอีก2ใบนั่นเอง เป็น Stand Trigger ชื่อใหม่ 2 ชื่อด้วยกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณอยากจะใส่ Stand Trigger เยอะๆก็สามารถซื้อชุดนี้ประมาณ2กล่องได้นะครับโอเค นี่คือ Stand Trigger ที่ให้มา ต่อมาก็จะให้ Heal Trigger นะครับผม ตัวนี้ผมเกลียดชื่อภาษาไทยมันมากเลย กับ Wing Wap Worker ชื่อมันตลกอ่ะ Wing Wap Worker นะครับผม เป็น Heal Trigger ให้มา 4 ใบนะครับผมโอเค และก็จะมี Draw Trigger นะครับผม กับชื่อ Steam Scala Udu นะครับผม ตัวนี้หน้าตาดีเหมือนพี่ชินเลยนะครับ ก็เป็นหนุ่มแว่นนะครับผม เป็น Draw Trigger ให้มา 4 ใบ และจบด้วย Critical Trigger นะครับผม กับ Steam Scala ค่ะลันอาคาแล้วก็ขีดลันมะนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องอ่านติดกันหรือยังไงนะครับ แต่ก็เป็น Critical Trigger ที่น่ารักอีกตัวหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าไม่มี skill เนาะถ้ายังไงเนี่ยจุดเด่นของตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องของตัวเริ่มตัวใหม่นั่นเอง ส่วนสำหรับใครก็ตามที่เคยมีเกียร์อยู่แล้ว trigger ก็น่าจะเพียงพออยู่แล้วนะครับผมก็แต่ก็คือการที่มี trigger เพิ่มขึ้นทำให้เราสามารถปรับ trigger ที่ใช้ใน deck ได้มากยิ่งขึ้นก็อาจจะใส่ cri เยอะๆ draw เยอะขึ้นอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่จะนำไปปรับกันนั่นเอง นี่คือเกรด0ที่ให้มาในชุดนี้นะครับผม ต่อมาเราจะไปดูที่เกรด1ต่อเลยนะครับ ก็จะมีสองใบแรกเลยกับ PG จ้า Steam Maiden Sanila นั่นเอง อันนี้คือเป็นธรรมเนียมของ การ์ด fight Vanguard ภาค G ไปแล้วที่ว่า TD ต้องมี PG มาให้ซึ่งดีมาก แต่ให้มาแค่ 2 ใบ คือจะเป็นเพราะคุณมากถ้าเกิดให้มา 4 นะครับผม แต่ก็ไม่ได้เขาต้องการให้เราซื้อ 2 ชุดไง ก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ย เราควรจะต้องหา PGG PG ที่มันหงาย dam ได้ ถ้ามีตัวมันเองอยู่ใน drop zone ดีกว่า ซึ่งนะว่าก็ต้องย้อนกลับไปซื้อ BT ชุดแรกๆนะครับผม อันนี้ก็ต้องจ่ายเงินกันไป <laughs> ช่วยไม่ได้จริงๆ ถ้าอยากจะเก่งนะครับผมมันต้องลงทุนเนาะ ต่อมานะครับผมเป็นเกรด1 Steam Battler อูกีนะครับผม ตัวนี้เป็นเกรด1วานิลา ไม่มี skill อะไรทั้งสิ้นพลัง 8,000 นะครับผม เฮ้ยใบนี้ผมชอบมาก กับเกรด1ตัวใหม่นะครับผม Steam Maiden Danish นั่นเอง ชื่อเหมือนของกินอ่ะเดี๋ยวไม่ชัดดูตรงนี้แล้วกันSteam Maiden Danish นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่มี skill ค่อนข้างดีมากนะครับทำให้เป็นหนึ่งตัวที่สามารถนำไปเสริมใน deck ได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดใคร deck ลงตัวอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม เกรดหนึ่งไปถัดมาจ้ากับ Gear Pony Pony แปลว่าลูกม้านะถ้าจะไม่ผิดเนาะ Gear Pony ผู้รู้จักยามสนธยานะครับผมให้มา 2 ใบตัวนี้เน้น boost นั่นเอง และก็จะมีเกรดหนึ่งอีก3ใบสุดท้ายนะครับผมกับ Time Break Dragon นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มี skill กับการ Time Leap ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ skill Time Leap แล้วซึ่งเดี๋ยวผมไปว่ากันท้ายคลิปย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นเกรดหนึ่งที่ให้มาทั้งหมดในชุดนี้นั่นเองครับ ก็ค่อนข้างจะมีตัวที่เรียกได้ว่าพูดไงดีเหมือนมีการพัฒนาขึ้นนะคือแบบมันจะมีพวกเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นแต่ปกติมีแต่แบบพวกมังกรพวกเต่าอะไรพวกนี้ คือมันมีความแบบเป็นพูดไงเป็นผู้เป็นคนเป็นแบบเป็น character ที่เป็นคนมากยิ่งขึ้น แล้วก็หน้าตาดีด้วยนะครับผมชอบมากอ่ะต่อไปเป็นเกรด2ครับผมกับ Steam Fighter Shimuda ตัวนี้ก็จะเป็นวานิลาไม่มี skill นะครับผม แล้วก็มีเกรด2 Gear Ghost ผู้ยืนนิ่งในซากโบราณสถานตัวนี้ก็จะเป็นตัว Intercept นั่นเองนะครับผม ต่อมาด้วยเกรด 2 สุดน่ารักชอบมากน่ารักจริงๆนะครับผม กับเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนกับ Steam Maiden Meliana นะครับผม ตัวนี้ก็เน้นปั๊มพลัง ตัวนี้จริงๆปั๊มพลังโหดนะ มันตี 13,000 พีได้นะครับผมด้วย skill ของเธอเอง แต่ต้องเล่นกับ Time Leap นิดนึง และสุดท้ายนะครับผมกับเกรด 2 History ต้องเอา History สิ History Maker Dragon ซึ่งใบนี้เนี่ยเดี๋ยวขอซูมชัดๆก่อน ใบนี้ขอวางให้ชัดก่อน ใบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าควรหามาใส่ครบ 4 ใบใน deck เป็นจุดเด่นของ deck นี้นะครับผมกับ History Maker Dragon เพราะเป็นตัวที่ Time Leap ได้ง่ายที่สุดแล้ว ด้วยการขอแค่เฮียตี Vanguard คว่ำ1 Time Leap เลย ดีมากๆ หามาใส่ 4 นะครับผมลงทุนซื้อ 2 กล่องนิดนึง เอา History Maker ใส่ไป 4 ใบแล้วคุณจะบุกได้โหดขึ้นมากนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเกรด 2 ที่ให้มาทั้งหมดในชุดนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผมว่า History Maker เนี่ยตัวเด็ดเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเกรด3ที่ให้มาในชุดนี้นะครับผมก็จะมี Steam Knight นะครับผมอิลดูให้มา 2 ใบตัวนี้เฉยๆนะครับผมไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมากนะครับผมแต่ปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกตัวที่มันแบบตีแล้วคว่ำ1บวก 3,000อ่ะมันจะให้มา4ใบใน deck ไงซึ่งมันลกมากอ่ะไม่ได้อยากได้อ่ะแต่เขาเนี่ยเขาลดเหลือ2ใบแล้วก็มาเพิ่มตัวนี้เป็น4ใบนะครับผมกับ Classic Gun Dragon ซึ่งเป็นตัวที่สามารถเอามาลงแทน Vanguard ก็ได้ หรือว่าลง rear guard ก็เก่งนะครับผมซึ่งผมชอบมากใบนี้ก็ให้มา4ใบซึ่งเหมาะมากๆเลยไอ้แบบไอ้ตัวที่ตีคว่ำ1บวก 3,000นี่ควรจะเลิกเอามาให้ได้แล้วนะครับผมให้อะไรแบบนี้มายังจะมีประโยชน์สักกว่า และก็ปิดท้ายด้วยเกรด3อีก2ใบนะครับผมนั่นก็คือ Chrono Jet Dragon แบบ art ใหม่คือหน้าตาใหม่นั่นเองนะครับผมก็ให้มาอีก2ใบนั่นเองก็มีฟลอย1กับธรรมดา1เนาะใครที่มีครบอยู่แล้วก็เอาไปขายเพื่อนนะครับผมหรือใครก็ตามที่แบบอยากจะได้รูปใหม่สวยๆอะไรเงี้ยก็เอาไปใส่ใน deck ได้ก็ดีงามอีก deck อีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเคแต่คือโคโนเจ็ตมันยังเก่งอยู่นะมันยังเป็นฐาน stride หนึ่งเดียวที่ยังแบบว่ามีความสามารถในการตัดเกมของคู่แข่งได้ดีมากนะครับผม ต่อมาด้วยเกรดสีที่ให้มาในชุดนี้นะครับผมก็ให้มาแค่2ใบนะครับกับ สัตว์ร้ายกาลอวกาศเมทัลลิก้าฟินิกซึ่งใบนี้ก็เป็นหนึ่งในใบที่เก่งมากด้วยความที่ว่ามันสามารถหงายตัวเองใน stride แรกได้ทำให้คุณสามารถทำ G Break 2 3 4 ขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคตได้เร็วนั่นเองนะครับผมก็เลยเป็นอีกหนึ่งใบที่แนะนำคือมันสามารถทำ G Break 2 ได้เร็วที่สุดแล้วในตอนนี้ใครที่อยากจะเล่น G Break 2 ไวๆเล่น skill ต่างๆไวๆอะไรแรงๆเนี่ยตัว Metallica Phoenix ก็แนะนำนะครับผมอีกทั้งหนึ่งมันยัง Time Leap ได้ด้วยไงจึงเป็น stride แรกที่ทุกคนนิยมนำมาใช้อีกใบหนึ่งนะครับผมแต่จริงๆก็สามารถใช้ใบเก่าๆได้เหมือนกันนั่นเอง ก็นี่จะเป็นทั้งหมดที่ให้มาในชุดนี้นะครับผมก็จะมีใบคั่นเป็นแค่การ์ดสวยๆของ clan Gear Chronicle ที่เป็นรูปโคโนเจ็ตดากอนนะครับผมก็ประโยชน์ก็มีเอาไปใช้คั่นพวกอะไรต่างๆได้คั่น G Zone คั่นอะไรได้นั่นเองนะครับผม คราวนี้ยังไม่จบครับมันยังให้การ์ดมาอีก3ใบบวก1นะครับผมก็จะมีการ์ด3ใบแรกก่อนที่เป็นการ์ดจากชุด G FC01 นั่นเองมีอะไรบ้างมาดูกัน ใบแรกครับผมกับมังกรกาลอวกาศ Epoch Maker Dragon ซึ่งดีมากเป็น clan Gear นะครับผมจริงๆตัวเนี้ย GFC01 เนี่ยมันออกมาก่อน TD นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับตัวเกรดสีที่ทางบูชิเนี่ยทำมาทดสอบการทำ Time Leap คือมันยังไม่มีคำว่า Time Leap ในชื่อ skill เลยแต่ skill มันคือ Time Leap นั่นแหละเหมือนกับทดลองมาออกว่าเฮ้ย Time Leap มันดีหรือเปล่าลอง test ปล่อยมาดูแล้วปรากฏว่ามันดีคนชอบใช้อ่ะจัด Time Leap ทาง deck มาให้เลยนะครับผมไม่รู้อันนี้คือเป็นการเดานะไม่รู้จริงหรือเปล่าเป็นแค่การมโนส่วนตัวของพี่ชินนะครับผมแล้วก็จะมีเกรด4ใบหนึ่งกับราชันราชสีห์ผู้ชำระบาปมิทริลเอเซลหรือก็คือเสริมโกพลาดินสายเอเซลนั่นเองนะครับผมเอเซลก็จะมีเกรด4ไว้เล่นแล้วนั่นเองก็จะไม่กลัวการล็อกจากลิงโจ๊กเกอร์แต่อย่างใดนะครับผมซึ่งมันดีมากดีจริงๆก็ให้มา1ใบนะครับ และก็จะมีตัวนี้ไม่อยากจะพูดถึงเลยมันขี้โกงซะเหลือเกินกับมังกรเทวะ Sanctuary Guard เลกาเลียนะครับผมการ์ดประจำตัวของไดโกะผู้ใช้สาย Sanctuary นั่นเอง คือเก่งเก่งเก่งเคียเคียเก่งเฮียเฮียนะครับผมเก่งต้องเก่งจนฐานมันต้องโดน restrict อ่ะคือมันเก่งตรงที่ว่า skill มันง่ายๆสั้นๆ แถวหน้าทุกใบบวก 3,000 ตามจำนวนเกรด1ในสนามคุณ ถ้ามีเกรด1 3ใบแถวหน้าเราบวก 9,000 ทุกตัว เก่งเก่งไม่เก่งจนแบบไม่รู้จะพูดยังไงละก็นี่จะเป็นการ์ดจาก GFC01 ที่ให้มาในชุดนี้นะครับผม และก็จะมีการ์ดสุดท้ายที่เป็นการสุ่มมาจาก TD นะครับผม TD 0607 นั่นเอง ซึ่งใจจริงแล้วอยากจะได้ Metallica Phoenix Foil มากๆนะครับผมบนสุดที่ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผม การ์ดที่ได้คือ น่าเสียดายเป็นของเพลมูนนะครับผมจากชุด GTD 07 อาดอล Dragon Master Amanda นะครับผม ก็ไม่แน่นะ ถ้าเกิดไปแกะไอ้กล่องนี้กล่องหนึ่งอาจจะได้ Metallica Phoenix ก็ได้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองแกะดูแล้วกันนะผมยังไม่ได้แกะเลย แต่นี่ก็จะเป็นการ์ดที่ให้มาในชุดนี้นะครับผม โดยรวมแล้วการ์ดชุดนี้เนี่ยพี่ชินแนะนำว่าเป็น TD ที่น่าสนใจอีก deck หนึ่งก็ควรจะเปิดนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยมีเกียร์เลย หรือใครมีเกียร์อยู่แล้วอาจจะเปิดเพื่อหา History Maker Dragon ไปใส่ deck เพิ่มนะครับผม ผมแนะนำเลยสำหรับคนที่เล่นสาย Time Leap นั่นเอง แล้วก็ตามที่สัญญาไว้ครับผมกับการอธิบาย skill Time Leap มันคืออะไร เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู ผมยกตัวอย่าง skill ของ Metallica Phoenix ละกันนะครับผม Time Leap เนี่ยมันคืออะไร skill เป็นอย่างนี้ครับ Time Leap เนี่ยมันจะ skill มันคือเลือกนะครับผม เลือก rear guard เราหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็ Time Leap ใบนั้น แล้วก็จะมีเขียนวงเล็บไว้ว่า Time Leap มันคือให้เอาการ์ดใบนั้นเนี่ยที่โดน Time Leap นั้นเนี่ย rear guard แล้วเนี่ยออกไปสู่ bind zone ก่อนนะครับผม bind zone เอาออกนอกเกมก่อน แล้วก็ให้ค้นหาการ์ดที่มีเกรดบวก1สมมุติว่าเรา Time Leap การ์ดเกรด 2 ก็ต้องเอาการ์ดเกรด 3จากใน deck อะไรก็ได้ เข้าในสนามนั่นเอง แล้วก็โจมตีตามปกตินะครับผม แล้วพอเราบอกจบ turn ไอ้การ์ดที่เข้ามาด้วย skill Time Leap เนี่ยก็จะกลับไปใต้กอง แล้วการ์ดที่โดนบายออกไปเนี่ยมันก็จะกลับเข้ามานะครับผมทำให้ดูดีกว่า เดี๋ยวสมมุติว่าเราทำการ stride นะครับผมเป็น Metallica Phoenix ละกัน แล้วก็เอา unit เกรด 2 อะไรก็ได้สักใบหนึ่งสมมติเนี่ยตัวนี้ตีไปก่อนนะครับผมตีไปก่อนละ ทีนี้พอ Metallica Phoenix โจมตีskill ทำงานหงายตัวเองอะไรก็ว่าไปนะครับผม เลือก Time Leap rear guard แล้วหนึ่งใบ พี่ชินบอกว่าพี่ชินเลือก Time Leap ใบนี้ที่เป็นเกรด2 เอาใบนี้เอานอกเกมครับ จากนั้นหยิบ deck ขึ้นมาครับผม แล้วก็ค้นหาการ์ดเกรด3อะไรก็ได้ จริงๆแล้วมันคือการ์ดเกรดบวก1เรา Time Leap เกรด2ออกไปก็ต้องบวก1เป็นเกรด3ถ้าเรา Time Leap เกรด1ก็ได้เกรด2อะไรคือจะเป็นเกรดบวก1แต่ถ้าเกิดเรา Time Leap เกรด3ออกไปมันจะกลายเป็นเกรด4ซึ่งเราไม่มีใน deck ก็หยิบมาไม่ได้นะครับผมก็เสียใจด้วยคราวนี้สมมติเอาตัวนี้ที่ตีไปแล้วเนี่ย Time Leap ออกจากเกมไปปุ๊บแล้วก็หยิบสมมติตัวนี้แล้วกันเรียก Classical Dragon เกรด3เข้าในสนาม ซึ่งมันเข้าในสนามในสภาพ stand แน่ๆทำให้เราสามารถโจมตีได้อีกนั่นเองก็อะไรก็เรียบร้อยตีไป จากนั้นพอเราบอกจบ turn ปุ๊บ การ์ดใบนี้ก็จะกลับเข้าไปใต้ deck นะครับผม แล้วก็การ์ดที่โดน Time Leap ก็จะกลับเข้ามาในสนามอีกทีหนึ่งนั่นเอง มันเป็นการเพิ่มจำนวนครั้งโจมตีแล้วหรือว่าเป็นการเรียกการ์ดที่จำเป็นในการใช้ skill เข้าในสนาม มันจะมีการ์ดอะไรไว้บ้างเช่นแบบเข้าในสนามปุ๊บจั่วหนึ่ง soul blast พวกเนี้ยมันสามารถเรียกเข้ามาใช้ได้ แล้วพอใช้เสร็จปุ๊บมันกลับไปใต้กองทำให้ turn หน้า เราเรียกมันกลับมาใช้ได้อีก มันเป็นการวน skill พวกเข้าในสนามได้รัวๆนั่นเองนะครับผม ซึ่งดีและดีมาก เพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีทำให้กด skill แบบเข้าในสนามได้ทำให้เรียกการ์ดต่างๆ เข้ามาสนามตามสถานการณ์ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าพี่ชินเนี่ย Time Leap เป็นพวกการ์ดที่มี skill Time Leap ซ้ำอีก เช่น History Maker มันก็จะตีแล้ว Time Leap อีกข้างหนึ่ง Time Leap วนไปวนมาเรื่อยๆทำให้มันสามารถโจมตีได้รัวๆ หรือว่าเรียกการ์ดที่ต้องการมากด skill เมื่อเข้าในสนามได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าต้องเข้ามาในสนามเฉยๆนะ ถ้าเกิดเข้ามาในสนามจากมือโอเค มันก็กดไม่ได้นั่นเอง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ skill Time Leap นะครับผม ก็จะมีข้อเสียคือบางทีเนี่ยมันก็จะกิน Counter Blast มากไป แต่ว่ามันเป็น combo ที่ปิดเกมรุนแรงแน่นอนนะครับผม แล้วก็สามารถนำไปเล่นกับเกียร์สายเก่าเช่นเกียร์สาย Next Stage อะไรได้อยู่ จริงๆเกียร์มันก็มีแค่สายเดียวแหละนะครับผมกับสาย Next Stage ในตอนนี้นั่นเอง ก็ใครก็ตามที่เล่นเกียร์อยู่ผมแนะนำซื้อสักหนึ่งกล่องไปเติม deck ใครที่ไม่เคยเล่นเกียร์เลย ไม่มีเกียร์เลย ซื้อไป 1 กล่องนะครับหรือ 2 กล่องก็ได้ไปเป็น base ไว้ก่อน แต่ผมแนะนำ1กล่องดีกว่านะครับผมแล้วก็เพราะต้องเอาเงินไปเก็บ BT เก่าๆนะเพื่อให้ deck มัน full นั่นเองนะครับผม ก็เท่านี้ครับผมกับการ review การ์ดทั้งหมดในชุดนี้ครับ โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างกับการ review นะครับผมการ์ด Fight Vanguard TD G TD 06ในวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า skill ความเท่ของมันเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอจบในเพียงเท่านี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมในคลิปหน้านั้นเนี่ยมีต่อเนื่องครับผมกับชุดนี้เลย TD ที่ออกมาพร้อมกันกับ VGT G TD 07ของใครยังไม่ spoil ละกันแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเธอคนนี้เนี่ยน่ารักมากนะครับผมน่ารักจริงๆ ติ่งเลยน่ารักสุดๆ ชอบผู้หญิงนิสัยแบบนี้นะครับผมถ้ายังไงแล้วก็ไว้พบกันต่อตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เล่นบ้าเลย